ใครสิบหก
หนึ่ง
สอง
ห้า
หกเจ็ด
แปด
ดูเราจะนับสามรอบ
ไปสิบสามแล้วเมื่อกี้
เก้าแล้ว
กลับมาเก้าเลยสิบ
พี่มิตรเอานิ้วไล่นับอ่ะตัวกว่า
ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำระหว่างทางบอกเพื่อนด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อหายไปจะได้ ตามหาครับ
นี่เรากี่โมงไม่รู้เราไม่ได้เช็คเวลากันเลยกี่ไม่ใส่นาฬิกาเลยกี่โมงครับ กี่โมงคะ
จะสี่โมงนะคะ
สี่โมง
ห้าสามห้าสี่
ห้าสี่โอเคเราตีเป็น สี่โมงสตาร์ท
หกโมงค่ะ
เราขึ้นตั้งชั่วโมงกว่าแน่ โอเค ไป ขึ้นกันไป ยอดดอย พระ พระติโดหรือเปล่า <laughs> ยังจำชื่อไม่ได้ เดินจ้า ขึ้นก่อนเลยครับ ขอคนแก่หอบกันครับ โอ้ยตัวเอง สองมือสอง สองมือสองตีน
คุยไปพี่
ตรงนั้นนะ จุดกลางเต็นท์อะ นี่เราก็ ตะกาย ขึ้นมา ข้างๆเขา เพื่อที่จะไป เช็คอินที่ พาติโด ซึ่งพาติโด คือโน่น โน่น <laughs> ใครคิดเนี่ย ไม่ธรรมดา ความสูงเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ที่แน่ๆสูงแล้วครับ โอ้ยเหนื่อย ดูเสื้อแดงๆนู่น ขึ้นกันมาถึงข้างบนนู่น แล้วเขาจะไปใช้โหมดเชือกตรงไหนวะ เหรอ สู้สู้ เราขึ้นกันมาตอนสี่โมงเย็น หลังจากที่แบบ พักไปสองชั่วโมงนะ กินข้าวกิน ขนมนอนหลับ พลังงานแบบล้น ตอนเนี้ย <laughs> ขึ้นมาสิบนาทีพลังงาน ตกลงไปเลย <laughs> แล้วพกอะไรขึ้นมารู้ไหม มาม่า พกมาทำอะไรวะ โอเครอคิว รอคิวหายเหนื่อย พันห้าเจ็ดหนึ่งเอง ยังไม่ถึงเท่าไหร่เลย ดอย ดอยป้า พันเจ็ด สี่สี่ป่ะ นี่พันห้าเจ็ดหนึ่ง ดอยนี้มัน พัติโด พัติโดจะ จะเตี้ยกว่าเหรอ มันก็ชัน ก็ ก็ชันไม่มีที่สิ้นสุดนะ จนถึง ยอดเลย ถ่ายรูปกับป้ายเสร็จแล้วนะ กลับเลยนะคะ ดูที่ขึ้นมาความสูง เพราะถ้าเราไม่รีบกลับเนี่ย มันอาจจะอันตรายเลยล่ะ เดี๋ยวพอเห็นแสงพระอาทิตย์แล้วก็ ถ่ายรูปนิดหน่อยก็ลงเลย ไว้ใจไม่ได้นะ เขาสูงจริง นู่น สูงสุด แล้วก็ โอเคนะ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เพราะว่าเราเดินมา แคมป์แล้วเราก็ได้พักได้กินข้าว พักผ่อน ก็ทำให้เรามีกำลังขึ้น แถมเรา ไม่ต้องเอาเป้ใหญ่มา ไว้อยู่ เอามาม่าขึ้นมา เอามาม่าขึ้นมากินทำไมเนี่ย ไหวไหว โอเค รอหน่อยได้ไหม ไป โห
แบตก็จะหมด
รอหน่อยได้ไหม
นาฬิกาแบตก็จะหมด
เมาความสูง
เหลือสามสิบ
อุ้ย ไม่ธรรมดา ที่เราเห็นอ่ะ ยอดแค่แบบว่าตรงนั้นใช่ไหม ขึ้นจริงนู้น เฮ้ย คุณลุง อันนี้คุณลุง จอยลุง หรือเปล่าวะ ลุงป้าไม่รู้แล้วพัตติโดเนี่ย
มือกระโดป้า พาติโดนี่ลุง
ลุง
ลุงใหญ่
ลุงใหญ่ ดูนู่นนะ มองไม่เห็นดิ ซูมได้ไหม
ลุงใหญ่ป้าใหญ่ ไหนทีมงานพี่อ่ะที่ลากขึ้นมา
นู่น ไม่เอาอะไรแล้ว ดูท่ายืน เป็นไงฮะ อาการเป็นไง แรงถือ ถือไม้เขาขึ้นมาเหรอน่ะ อาการเป็นไงคะ
พร้อม
ไม้เดี๋ยวมาวางตรงนี้เดี๋ยวขาลง เดี๋ยวขาลงค่อยแวะเอา นู่น
ถึงหรือยังเอ่ย
ยังเลย <laughs> ขึ้นมาทำอะไรวะ เหนื่อยเซ็งอะ ใจด้วย อีกนิดนึง I'm okay เก่งจ้านะ เก่งจ้านะ ดีนะที่แบบ ได้ พักผ่อนที่เต็นท์ ไม่งั้น ไม่งั้นไปไม่รอดหรอก ถึงแล้วเหรอ โอเค ไป ไปถึงเช็คอินแล้วก็กลับ ดูดิดูขึ้นมาดิ ขึ้นไปอีก เกนทานา เกนทานา ดูเขาที่นี่แปลกนะ คือบทจะถึงถึงเลยอ่ะเออ แล้วก็ถึงแล้วเนี่ย แล้วมักจะถึงตอนที่เราท้อแท้อะ ที่เราแบบ เมื่อกี้ร้องเพลงเก่นช้านาอยู่ใช่ไหม แล้วก็ถึงเฉย เดี๋ยวดูสิ อาจจะอยู่ถึงกี่โมง เนี่ยบนยอดแล้ว ไปเดินจิ๊บจิ๊บ <laughs> สบาย แทบไม่ได้เดินเลย คานขึ้นมา เนี่ยบนยอดแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกที บทจะเหนื่อยนะ กำลังจะท้อจะแท้ ถึงเฉย เราต้องไปหาป้าย ป้ายสุดที่รักของเรา นี่คือบนยอดเขานะ พาติโด เวลาเราจะเจอ ผู้ชายหล่อๆอยู่บนยอดเขาเชื่อไหม มาถึงแล้วค่ะ มีป้ายด้วยโหป้ายใหม่ปริ้ง นี่ ไม่น่าเชื่อว่าขึ้นมาบนเขาขนาดนี้จะมีคนหน้าตาดีอยู่แบบนี้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ไม่มีใครรับมุกแล้วตอนนี้เหนื่อยนะ
ไปลงครับ
ไป ขอถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วลงเลย
ขอถ่ายนิดนึง ของเรา พันเจ็ดนะคะเรา อันนี้คือเดินตั้งแต่เช้าไม่ได้เซตตอนขึ้น เดินเล่นมาทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงครึ่งแล้ว แล้วเราก็มาถึ
นี่เรียกว่าเดินเล่นใช่ไหม
ง เดินเล่นชิวๆมือใหม่ <laughs> มือใหม่อะใจเย็นๆนะ โอเค
โอเคครับ
ป้ายสุดที่รักนะคะ ดอยพะตี่โด่นะคะมีป้ายมีป้าย <laughs> ส่วนดอย เห็นไหมไม่จำชื่อเลย ดอยนู้นไม่มีป้าย แล้วถ่ายป้ายเสร็จแล้วก็กลับเลย นะถ่ายแล้วจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวนะขอแต่งสวยแป๊บทาลิปก่อนได้ป่ะ
พี่มานาจะถือแบบไหน
โอ้ยจิ๊บอะแค่เนี้ยเฮ้
อ๋อ ยกได้ใช่ไหม
ยยังไม่รู้
ไม่ผมมาช่วยยกให้ก่อนเออ
ไหนดูดิ
ลองจับดูก่อน
โอ้ยของหมินหนักกว่า
อ่าโอเค
เดี๋ยวนะ ถ่ายไปแค่แล้วนะคะ
อ่ายกยกแขนล้างแขน
เดี๋ยวเด้เดี๋ยวเด้ โอ้ยแม่งหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอ้นะคะสโลแกนนะคะ สโลแกนจะไม่ไหวค่ะ พาติโด
อ่ายกยกยก
ยกค่ะ ยกให้สุดค่ะ ยกสุด
อัน
ยกสุดค่ะ
โอเค โอเคเราขอพูดสโลแกนนะคะไปที่ชอบที่ชอบและที่นี่คือที่ที่เราชอบดอยดอยพะตี่โด่
เฮ้
เย้
ใครบอกว่าลงไป
โอ้ เก่งมาก มาทำอะไรเนี่ย อยากให้ทุกคนมานะเพราะว่ามันเป็นทริปสามวันสองคืนที่บอกเลยว่า มันมากเลยสนุกมากๆแล้วไปเที่ยวกันต่อ ไป ไปไปด้วย
แต่เราไม่มา
เย้ อันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย นั่งเงียบๆ
นั่งเทียมนั่ง
เดี๋ยวแจงเรียกเขาเดี๋ยวเขาไปถ่ายให้
นั่งทำมิวสิกอยู่คนเดียว
ใครชวนเล่นอ่ะเหนื่อยเลยอ่ะ ไอเราก็ชอบซะด้วย เหนื่อย จุดนี้แหละที่มันความสูง จริงๆตรงนี้ก็สวยนะ เฮ้ยเอาป้ายกลับมานี่เถอะพวกเรา
ฮะ
เขาถือมือเดียวกันมาแล้ว
เตงเอามารวมก่อนเดี๋ยวเขาจะลงแล้ว
ฮะ
ไม่
ไม่เขาถือแบบนี้กันมาแล้วพี่นิก
อ่ะอ่ะเอาเข้ามาตั้งแถวนะคะตั้งแถว
มามา เขาถือมือเดียวงี้เลย
ตั้งแถวค่ะตั้งแถว
ถือแบบนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแถวยังคะนั่งข้างหน้าข้างหลังยืนไหมคะหรือว่ายังไงดีหรือให้เป็นดึงมุมเซลฟี่ข้างบนพร้อมไหมพร้อมไหม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
โอ้โหเด่นอยู่คนเดียว
เฮ้ยใครรอตัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เออ ปฏิโด
ปฏิโด
เรามากับ คุก เอา ตอนนี้เราอยู่กันที่
ปฏิ
ปฏิโด
เราเดินทางกับ
กุ๊ก
ทัว
เย้
เป็นงานเวลาเช็คครับ
เช็คค่ะ
ไปโคตรหนักเลย
ไปไปซ้อน
ได้ไหมครับใครยังไม่ถ่ายกับป้าย
ใคร
เออ ตามตาม
ได้ครับ
หมด
ไปพี่นะ
ได้หรือเปล่าไม่รู้
แรงไปเถอะกลับเถอะ
เราลงมาก่อนเอาลงมาพักก่อน
เอาลงพัก
เออก็ชูขึ้นใหม่ เออเออ
เฮ้
ลงมาก่อนลงมาก่อนเออ
ย โอ้ยฮึส
ขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีก
ฮึส
เออ
หนักไม่หนักอ่ะ
โอ้ยหนักมาก
เหนื่อยเดินมัน
สาวๆเพิ่งมาเอาไม่ได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวให้ให้สาวๆ
เออสาวๆยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยช็อกอยู่
อันนี้ถ่ายกันแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห ยกเปล่าป้ายอะยกเปล่า
ไม่ได้ยกครับธรรมดาพอแล้วครับ
มันมันต้องยกบ้างนะ <laughs> ให้ยกสามคนเลยอ่ะแน
โอ้โหเอายกไปแล้วครับยกไป่แล้วครับ
ขิงขิง <laughs> เหนื่อย สนุกกันใหญ่เห็นไหมมีป้ายอ่ะมันทำให้เรา สนุกกับมันได้ไอ้ไอ้ป้ายที่เอ่อที่ที่นู่นนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่เล่นกันจนตกอ่ะ
เออ เล่นกันจนตกเลยเหรอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอรอน้องๆก่อน
จะยกไหม ผมยกไปให้ก่อน นี่ ไม่มาเป็นพนักงานประจำ
กับข้าวเสร็จหรือยังจะลงไปกิน
เอ็ม วี ได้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 
อ้าวโดนบินโดนบิน เฮ้ยโดนทำไมต่ำจัง
โดนแบนหมด
โดนตาม ฮะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อถ่ายเขาถ่ายเซลฟี่ เราไม่อยากจะโม้แล้วก็มีโดนนะคะ โอ้ยเดี๋ยว วันนั้นน่ะไปบินโดรนแบบเนี้ยมีคนขอยืมไปสอยมะม่วงอ่ะ ทำร้ายจิตใจมากเลย บินโดรนบินโดรนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะ action ชู มาถึงแล้วจ้า อิจฉาก็บินโดรนแล้วก็บินบ้างนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
เก็บ เป็นทริปที่สนุกมากสามวันสองคืนนะคะ วันแรกเนี่ยเราเดินสองจุด ไม่ถึงสามกิโลเมตรนะ ไม่ถึงสามกิโลเมตรอะแต่ว่ามันสวัสดีค่ะทุกคนเซเย <laughs> มีโดรนอยู่ข้างบนนะคะ โอ้ยเท่มากอ่ะเท่มาก สวัสดีจ้า ดู layer ของเขา วีวาวีวาวีวา กับข้าวเสร็จหรือยังครับ <laughs> ไม่มีใครตอบ ฉันมาทำอะไรที่นี่เราเดินไปรอตรงนู้นเราสรุป สรุปทริปแล้วก่อน <laughs> ก็ไปที่ชอบที่ชอบนะคะก็พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ ยังจำชื่อไม่ได้เลย <laughs> มาเที่ยวยังจำชื่อไม่ได้เลยนะคะ ดอยแรกของเราดอย หมื่อตะโดนะคะ ใช่ไหมอันนี้ก็คือวันแรกเนี่ยพอลงรถปุ๊บนะโอ้โหชันตาตั้ง ชันแบบว่าชันร้องขอชีวิตเลยเหมือนกันเลย แต่ว่ามันเป็นระยะแค่สอง ไม่ถึงสามกิโลเมตรนะมันก็เลยทำให้ กำลังจะเหนื่อยกำลังจะท้ออ่ะ ปรากฏว่าถึงเฉย พอถึงแล้วก็ตั้งแคมป์นะคะตั้งแคมป์เสร็จพักผ่อนนิดนึง แล้วก็ ขึ้นไปพิชิตยอด เขาหมื่อ ตะโดกันนะคะก็เหนื่อยนิดนึงแต่ไม่มากนะคะใช้เวลาเดินขึ้นตรงนั้นอะ ยี่สิบนาทีเองอะที่เขาสูงๆนะคะเขา ดอยนั้นเรียกดอยป้านะคะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ลงไปรับประทานข้าวนอนหลับเช้ามาก็ ใครมีแรงก็ขึ้นไปอีกแต่ว่า เราคนหนึ่งไม่มีแรงแล้วเก็บเต็นท์ทานข้าวเช้านะคะแล้วก็ เดินขึ้นนั่นแหละ ยอดดอยที่ดอยหมื่นหมื่นตะโดนั่นแหละแหละ เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วก็เดินลงข้างๆซึ่งมันอันตรายมากๆเลยบอกเลยว่าถุงมือนี่สำคัญมากๆนะคะตรงนั้นไม่ต้องใช้ไม้เทรลเลย ไม่ต้องใช้ไม้เดินป่าเลยนะคะก็ถุงมือสำคัญมากแล้วก็ ถ้าไม่มีความสามารถอ่ะอย่าแบกเป้ เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะ กวางเลยอะ เราต้องแบบตะกายลงมาแล้วมันเป็นหินแล้วมันก็ชันแล้วมันก็ไม่มีเชือกตรงนั้นน่ะคือจุดที่แบบจะต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะ ใครที่ มาก็ระวังจุดนั้นให้ดีๆเลยมันมีทั้งสองจุดเพราะว่ามันลงมาจาก เขานะคะดอยหมื่นตะโดนะคะแล้วก็
ไม่ต้องมาครับ
<laughs> มา แล้วมันก็ขึ้นอีกแล้วมันก็ลงอีกโอ้ย ซุปเปอร์เฮล ตรงนั้นนะตรงนั้นน่ากลัวแอบน่ากลัวก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆสามกิโลเมตรครึ่งใช้เวลากันไปประมาณ สามสี่ชั่วโมงเดินเล่นนะนะคะ แล้วก็มาจุดที่ ตั้งแคมป์กันด้านล่างนะคะของ ด้านล่างดอย
อย่ามาครับ
<laughs> ดอยอะไรที่นี่ชื่อดอยเลยพัตติโด
โอ้จำไว้นะครับไม่ต้องมา
พัตติโด แล้ว พอเราถึงดอยพัตติโดใช่ไหมเราก็สุขสันต์กินข้าวกินน้ำนอนหลับสองชั่วโมงแล้วไม่รู้เอาตัวเองมาทำอะไรกันอยู่เนี่ยอยู่บนยอดเนี่ยใช่ไหมคะแล้วเราก็มีคำแนะนำว่า
ไม่ต้องมา อยู่บ้านนะ
เพราะว่าเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเออความสูงความชันความเหนื่อยเนี่ยมันมากกว่าเขาหลวงเชียงดาวนะ
อยู่บ้านนะ
กลัวกับเหมาะกับการขึ้นมาไหม
มันจะมากกว่าสันคมมีดอีกด้วย แต่ก็ทำได้มาได้ตอนนี้เนี่ยแสงเย็น แสงเย็นสวยๆมากับ ทิวเขาสวยๆแต่เราอยู่ไม่ได้ เพราะทางลงสูงมาก ต้องใช้ ใช้ลิซาเบกกันหน้าดูค่ะลง ก็เลยต้องลงแล้ว เดินลงแล้วนะคะตอนนี้จบแล้วนะคะ เราก็จะลงไปกินข้าว อยู่ที่แคมป์พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ยังมีเดินกลับอีกนะเออ เออ ไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี้ยจะเดินไปเท่าไหร่แล้วที่แน่ๆแบบว่า โคตรมันสนุกมากๆเลย ไปที่ชอบที่ชอบนะคะก็ขอนำเสนอทริปนี้นะคะ เดินทางไปกับ คุกฝุ่นทัวร์ปุงปุงไปเดี๋ยวไปเมาส์กันต่อลงละ ถึงเราไม่ได้ดูบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกนะ เราก็ ระหว่างนี้เราก็ถ่ายไปดูไปตอนนี้เรายังเดินได้นะคะยังไม่อันตราย มันจะมีช่วงที่อันตราย <laughs> ตอนนี้เราลงกันเถอะ รอด้วย โอเคบ๊ายบายเราจะลงกันแล้วจ้าเก็บกล้องแล้วอันตรายวิธีในการลง
มาไม้ปูไม้นี่ผมด้วยหนักไหม
ก็จะมีจุด
ดึงเชือกไว้
อันตราย
ค่อยๆดึงเชือกเขาดึง
อยู่ตรงข้างล่างนี้ ซึ่งเราต้องระวัง
ตัวนี้
เราคงถ่ายให้คนเห็นไม่ได้หรอก
ประคอง
ว่าเราต้องระวังตน
แล้วถ้าเกิดขาเรายาวสุดลง
อึ๊บ
จับเชือกไว้ ครับอืม แล้วก็นี่นะฮะมีเชือกนี้นะ อ่าค่อยๆค่อยๆจับเชือกไปเรื่อยๆนะครับ
ดูความสูง
ดึงเชือกเดี๋ยวนะพี่ค่อยๆทีละคน
จ้ะจ้ะ
ครับ ครับพยายามดึงเชือกไว้เหมือนเราประคองไว้อะ ให้มันมีอะไรยึดเหนี่ยวสักหน่อย
ช่วยถือหน่อย
ครับ อืม ตัวนี้ครับ อืมอืมครับผม
ไผ่เลย
ที่ดูนะจับเชือกแล้วก็เชือกข้างๆนี่
ครับ
เห็นไหมครับเชือกข้างๆ
ได้ได้
ค่อยๆไป
ถ่ายตรงนี้นิดแล้วก็จะวางอ่ะ
ครับผมค่อยๆไปครับใจเย็นๆ
โอเค นู่นนะ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
มีเชือกให้เราปลอดภัยเยอะเออ
ยังมีอะไรประคองให้หน่อย
ใช่ แล้วตูดเราก็เละเทะกันหมดทุกคนเลยนะคะ ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ ข้างล่างไม่ส่งเสียงเลยค่ะตอนนี้เกรงอยู่ ไม่มีใครเล่นกับเราเลยอะ ไม่มีใครส่งเสียงเลย
ไม่มีสมาธิ
กลัวความสูงกันหนอ
ไม่กลัวนะว่า
เรายังซ่าอยู่เลยฮะ ได้อยู่ ตอนนี้หิวข้าวหิวข้าวมากอะ อยากกินควายสักตัวหนึ่งอะตอนนี้ ขาขึ้นเหนื่อยกว่า ขาลงโอเค โอเค ใจเย็นๆนะสู ชันมากนะสู ชมพระอาทิตย์กันเย้ ไปต่อ ก็ก้นกระเถิบไปเอง อาจจะไม่เห็นสภาพ ยิ่งกว่าเลียงผาอีกอะตอนนี้ มอมมอมมอมสุดๆดูสภาพนะคะ คุณมาเขาที่นี่คุณต้องให้ความเคารพ ย่อนะคะย่อให้ตลอดทาง มีต้นหญ้านะ <laughs> ถึงยัง จะถอนหญ้าหมดเขาอยู่แล้ว วิจารณญาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ว่า ถุงมือ นะคะ ทำได้ค่ะทำได้ มันไม่ได้ชันตาตั้งไง ขาขึ้นเหนื่อยกว่าเยอะ ขาลงอย่าประมาท รอฉันหน่อยได้ไหม โอ้ไม่ออกแล้ว นี่แหละเป็นเหตุผลที่ ทำไมเรา ไม่ อยู่ให้มันพระอาทิตย์ตก เพราะเราต้องกลับอย่างเงี้ย ดูความสูงดิ นู่นน่ะ นู่นน่ะอยู่นู่นเนี่ย แต่ว่า เราทำได้ <laughs> เสียงโดรนอยู่ไหนวะ โดรนมาต้องทำทำตัวสวยทันทีที่ไหนได้โคตรมอมอะตอนเนี้ย เออ เหนื่อย ดูความเหว นั่นนั่น สไลด์ โอ้ กอด อันตรายมากเก็บกล้องด่วนเดี๋ยวตาอ่ะแฮะแค่ร้องแค่นี้ลื่นไปปืดนึงไม่รู้ว่าเลือดออกหรือเปล่าเนี่ยเจ็บเจ็บเลยล่ะเดี๋ยวตอนนี้เก็บกล้องแล้วเราจะตั้งใจเดินแล้วก็ลงเงินไปกินข้าวแล้วแสงสีส้มมาสวยๆเลย บายบายเร็วจะเข้ามาเที่ยวอีกเก็บกล้องดู โน่นค่อยๆลงกันมา
ที่สัตว์ลงมา
บึงมรกต
ไหวอยู่ อุ้ยนึกว่า
บึงรูปหัวใจสีมรกตกลางใจป่าทุ่งใหญ่
นึกว่าจะไหลลงเขาไปแล้วกูเอ้ย
ก็เป็นที่
พอยังแกพอยัง
ของอะไรทุกอย่างที่อยู่
นี่น้ำตาไหลจริงๆนะเนี่ย
รอบๆนั้น
ลงมาถึงอันเนี้ยแม่งร้องไห้อ่ะแม่งร้องไห้อ่ะป่าเลยไม่รู้อย่ามานะ
บึงที่ไม่เคยแห้ง มากทุกที่ ทุ่งกับทุ่งใหญ่เพราะทุ่งใหญ่มันกว้าง
อยากจะร้องไห้จริงๆอะเนี่ยเออ
ถูก
เพราะว่า
ถูก
โอ้ย
ทุ่งใหญ่เนี่ยไปไม่เคยจะเอกเลยอ่ามีอยู่รอบหนึ่งไปก็มี
มัน ตอนลงนี้คือตอนลงแบบเอาเอาตูดลงก็จริงนะแต่มันมีจังหวะแบบ
รอบที่
เอามือไปค้ำไง
อ๋อไอ้เมืองไม่ได้ไป
มือไปค้ำต้นไม้ช่วยด้วยไงต้นไม้แม่งหัก
พี่เจี๊ยบเหมือนกันพี่เจี๊ยบ นี่ได้ช็อตเด็ดหลายหลายรอบเจี๊ยบเนี่ย
แม่งหักแม่งน่า
บอกเลย
พวดลงไปเลย
อันนั้น
นิดเดียวคือตกเขาแล้วอะ
รอยตีนเสือแบบใหม่ๆเลยก็เดินไปสักพักได้กลิ่นซาก
แต่ว่าเราก็รอดกลับมา
ได้กลิ่นซากแล้วสักพักได้กลิ่นสาบ
ถึงเราจะน้ำตาไหลซาบซึ้งนะ
คือเดินสับกันแบบว่าไม่เหลียวหลังตอนนั้นสี่โมงเย็นแล้วด้วยเวลาทำกินเขาเลย
ธรรมชาติที่มา
เออ คือแบบ
ไม่ไหวอย่างนี้แล้ว
มื้อเย็นเขาอะ
พอพอ
น้ำก็ไม่มีน้ำหมด
ไปที่ชอบที่ชอบนะจ๊ะ